อ่าสวัสดีครับเมื่อนี้สิมาเบิ่งคอกควายของคุณพ่ออำพันธ์นะครับเดี๋ยวคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมอันนี้คุณแม่แม่ผู้หนึงล่ะนะครับ อันนี้เนี่ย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 หอยใหญ่โตสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับอันนี้พ่ออันนี้พ่ออำพันธ์เด้อมึงดูมึงคอกควายเพิ่น
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเบิ่งนะครับให้เบิ่งวิว ข้างๆก่อนพ่อ เดี๋ยววิวบรรยากาศข้างๆก่อน คอกควายนะครับ สวยมากเห็นไหมครับข้างๆพูดหญ้าเพิ่นปลูกหญ้าไว้อย่างดีนะครับ เอาที่นี่สิให้พ่อพาเขาไปเบิ่งในคอกควาย อันนี้เขาเอิ้นหยังก็พ่อนี่สมัยเก่า
ใส่
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเอิ้นหยังนี่
ริมตัวเนี่ย
ริมแม่นบ่
เออริมตะปูหักข้อควายนี่แหละ
ตอกริมนี่บ่อัน อันคอปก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 นี่บ่
ตีริม ครับ
โอ้นี่เห็นบ่ คุณพ่อเฮ็ดดี นะครับ คุณพ่ออายุเท่าไหร่เราปีนี้
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
โอ้ ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
นะครับเอาแนะนำในพ่อแนะนำในควายตัวนี้มาแต่ไสนี่
กล้วยตัวนี้ซื้อมาจาก จังหวัดหนองบัวนี่แหละครับ
อืม ราคาบอกได้บ่พ่อ
ราคาซื้อมาในราคาสองแสนหาครับ
โอ้สองแสนห้าตัวเนี้ยสองแสนห้างามครับงามงามงามสูงเท่าไรพ่อสูงเท่าไรนี่
ครับ สูงร้อยสี่สิบสามครับ
โอ้ โอ้ถ้าผู้ใดมาอยู่น้ำผมนี่สิรู้เลยว่ามันงามนะครับสูงร้อยสี่สิบสาม นะครับ ถ้ามีคนสนใจเบิ่งได้บ่พ่อเนี่ย
ครับถ้ามีผู้สนใจก็มาเบิ่งได้ครับ
เบิ่งเบิ่งได้เนาะ สูงร้อยสี่สิบสามมีลูกบ่พ่อนี่มีลูกบ่
ลูกในท้องได้สามเดือนกว่าครับ
เออลูกในท้องเนี่ยได้สามเดือน
อืม
ได้สามเดือนแล้วเป็นลูกเป็นลูก
เออท้องเก้าเจริญ
เป็นลูกของไผพ่อ
ลูกเก้าเจริญครับ
โอ้ลูกเก่าเจริญ
ครับ
อืมนี่ครับอยู่ในท้องมีสามเดือนแล้ว
เออ เศร้ามาแล้ว
อุลตราซาวด์เรียบร้อย
อืมรับประกันรับรอง
รับประกันแน่นอนรับรองแน่นอน แม่นบ่ครับอ่ะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด ราคา สองแสนห้า
ราคาสองแสนห้า
โอเคอ่ะผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเอานี่ได้พอนี่ได้คู่นี้ได้
เออคู่นี้ ราคา เจ็ดแสนห้าครับ
เจ็ดแสนห้าอู้สวยงามมากสูงเท่าไรพอตัวนี้พอ
สูงร้อยสี่สิบแปดครับ
สูงร้อยสี่สิบแปดอืมงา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 ม
อืม
นะครับอันนี้เด้ลูกมันบ่พอ
ลูกมันนี่เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกเป็นของลูกบิ๊กเบิร์ด
ครับ
อืม
ได้สี่เดือนกว่า
ลูกได้สี่เดือนกว่า
ครับ
ราคาเจ็ดสิบห้าเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวพ่อ
ครับทั้งแม่ทั้งลูกเลย้
โอ เจ็ดสิบห้าทั้งแม่ทั้งลูกนะครับโอ้หุ่นดีหุ่นดีสวยงามสวยงาม
ห้า
งามงามงามเห็นบ่ครับเบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆอ่ะ ขอถ่ายเนี่ยเด้อ นะครับโอ้งามงามเห็นไหมครับ เนี่ยอืมตอนนี้คุณพ่อรอบนี้เอามาสามตัวป่ะครับพ่อ
ครับสามตัวครับ
รอบนี้เอามาสามตัวเนาะ
ครับ
อืมคาดว่าสามตัวนี้สิอยู่ได้โดนบันไดพ่อ
กับว่าแน่ครับเออถ้ามีผู้
บ่แน่เนาะเออถ้ามีผู้ใดสนใจ
<laughs> ถ้ามีผู้สนใจ
ครับผม
มีผู้มามักน้ำกับกับปล่อยไปครับ
อ่ะ ครับเอาถ้าสนใจนี่มาเบิ่งหม่องใดพ่อ อธิบายแนะนำนะครับแนะนำ
อันถ้าสนใจนี่ก็มาเบิ้ง บ้านพรพันนี่แหละครับ
บ้านพ่ออำพันธ์
ครับ
บ้านเลขที่
บ้านกุดธาตุหมู่ที่สอง
บ้านกุดธาตุ หมู่ที่สอง
ตำบลกุดธาตุ
ครับ
อำเภอหนองนาคำ
ครับ
จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมอ่าเบอร์โทรนะพ่อเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด
โอเคศูนย์เก้าแปด
สี่ แปด
หกสี่แปด
สาม ศูนย์
สามสี่ศูนย์ศูนย์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
พออำพันธ์ด้วยครับเด้อติดต่อเนี่ยเห็นบ่เพิ่นมันมี ขอบควายงามนะครับ เห็นบ่ฟาร์มหญ้าหญ้าเนี่ยมันพ่อหญ้าพ่อ
เนี่ย
ไม่ใส่ฟัง
ตัดออกจาก จาก
โอ้
จากตัด
จ้างเขาหน้าของเนี่ย
เจ้าของ
โอ้ก็บ่ หน้าพ่อ งามงามนี่มาครับตัว นะครับเนี่ยโอ้งาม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 ตามนั้นราคา พอเราเอาสู่ฟังแล้วผู้ใดสนใจก็สามารถ ได้ติดต่อมาได้ หรือเข้ามาในเพจของผมก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อให้ นะครับ ผมบอกได้ ผมเป็นเพื่อน ที่ให้ซื้อๆหรือไทยหลายอยู่ นะครับเอางาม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  เอาสำหรับขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆด้วยพ่อเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณคัรับนะครับ
คร บ
เดี๋ยวเจอ
เออ
เพจนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็
อ่าถ้าสนใจก็ครับ
อ่าสนใจเชิญเลยเดี๋ยวเจอกันเพจต่อไปเพจนี้ก็
ครับ
ขอถ่ายทอดไว้ซ้ำเดียวก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ